ชนิดค่ะ ระยะทางในการชมสัตว์นะคะประมาณ 5 กิโลเมตร
เสมือนมือที่5ของพวกเขากันเลย สำหรับอาหารก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลน้ำผึ้งน้ำหวานก็ชอบแมลงตัวเล็กๆสัตว์ตัวเล็กๆก็สามารถที่จะจับกินเป็นอาหารได้ ปัจจุบันน้องหมีขอค่ะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยเราใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ ก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์กันไว้ด้วยนะคะสำหรับแมวน้ำของเราและ South African Fur Seal ค่ะที่กำเนิดจากทวีปแอฟริกาใต้อาศัยอยู่ในแถบประเทศแองโกลาประเทศนามิเบียนะคะพวกเขาจะอยู่ในกลุ่มของแมวน้ำไม่แท้ค่ะ ซึ่งแมวน้ำไม่แท้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสิงโตทะเลนั่นเอง ออกมาแล้วนะ2ตัวค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะเป็นเพศผู้แล้วก็เพศเมียซึ่งพวกเขานั้นโตเต็มที่โตเต็มวัยกันหมดแล้วนะคะตัวไหนชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยเริ่มจากตัวเล็กๆของเรากันก่อน ตัวเล็กของเราตัวนี้ค่ะแมวน้ำเพศเมียนะคะเธอมีชื่อว่าน้องกอไผ่ค่ะมาพร้อมกับคู่มือคุณเฉลิม น้องกอไผ่แมวน้ำตัวเล็กๆค่ะปรบมือเสียงดังดี เนี่ยดังดีพนะ แล้วก็จอดเลยนะคะท่านผู้ชม มีแถมมีแถมมีแถมด้วยนะคะ กระเปาะกระแตะดีเหลือเกินตามขนาดตัวนะคะมารู้จักตัวใหญ่ๆของเรากันบ้างตัวใหญ่ตัวนี้ค่ะเป็นแมวน้ำเพศผู้นะคะจะเห็นได้ว่าเพศผู้นั้นจะมีขนาดตัวใหญ่กว่าแมวน้ำเพศเมียชัดเจนมากๆสำหรับเพศผู้ของเราตัวนี้ค่ะชื่อว่าพี่บีมมาพร้อมกับคู่มือคุณแจ็คกี้ ตัวใหญ่ครีบใหญ่ปรบมือเสียงดังพอแล้วนะคะ จะดีใจอะไรขนาดนั้นนะคะ เอาล่ะสองตัวนี้ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของพวกเขากันเลยดีกว่าให้พี่บีมไปเก็บอุปกรณ์พร้อมแล้วคู่มือโจ ลูกแมวไปเลย เมื่อน้ำของแมวน้ำพัฒนาการเป็นครีบด้วยกันแล้วทำให้สามารถใช้ครีบหยิบจับสิ่งของได้ ตอนนี้พี่บีมใช้ครีบปลายปากปลายจมูกประคับประคองลูกบอลไปแงนหน้าแงนเงยไปแล้วก็เก็บลูกบอลเข้าที่ เก็บลูกบอลเข้าที่เองสบายใจเลยนะคะทรงตัวดีมากนะคะเลี้ยงลูกบอลแบบนี้ทุกตัวทำได้แน่นอนเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเมื่อเลี้ยงลูกบอลได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็ใช้ความยาก น้องกอไผ่พร้อมแล้วรับลูกบอลไปค่ะลูกบอลลูกแงนหน้าแงนเงยไปแล้วกอไผ่ของเรารัวที่หนึ่งนี้รัวที่สองนะคะรัวที่สองค่ะรัวที่สามรัวที่สามสูงมากไอ้สูงสู สูงก็ได้ต่ำกับก็ได้เอาโดนให้มากโดนให้มากขอไปนี่เลย ดีดหัวไปค่ะไปได้กับได้ไปได้กับได้สำหรับน้องกระของเราแงหน้าไว้แงหน้าหัวดีดลูกบอลไปด้านหน้าวิ่งไปรับค่ะแงหน้าเยอะๆสุดท้ายแล้วเก่งมากๆเลย ทรงตัวประคับประคองมาแล้วลมก็มาด้วยนะคะตอนนี้มาลุ้นกันว่าพี่บีมจะสามารถประคับประคองอุปกรณ์ของเราไปได้จนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะคะมาแล้วมาแล้วขึ้นฝั่งมาแล้วเซเซเอียงเล็กน้อยยังได้อยู่นะคะบอกเลยว่าเยี่ยมมากๆค่ะนะคะพื้นผิวสัมผัสก็นิดเดียวสูงก็สูงเอียงก็ได้กิ้งก็ได้นะจ๊ะมาค่ะส่งอุปกรณ์ขึ้นไปนี่ลูกตะกร้อนี่เลย นี่แน่ ฮูลาฮูปด้านล่างของเราก็ไปบอกหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมสาวน้อยมาแล้ว ฮูลาฮูปค่ะ เที่ยวย้ายซ้ายอ้อมค่ะ นี่เวลาออกกำลังกายกันทุกวันร่างกายเป็นสาวน้อยของเรากระโดดลอดเยี่ยม เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไปค่ะ คำว่ากระโดดลอดห่วงคือกระโดดเข้าไปตรงกลางห่วงนะลูกนะคะไม่ใช่กระโดดลอดใต้ห่วงอย่างนั้นลูกนะ เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสแก้ตัวก็ไปกระโดดลอดเข้าไปข้างในตรงกลางนะคะอ่ะพร้อมแล้ว1 2 3ไปค่ะสาวน้อยกระโดดเข้ามา สวยงามมาก ขออภัยด้วยบอกไม่ชัดนะคะพร้อมนะจ๊ะเข้าไปจ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยค่ะสาวน้อยของเรากระโดดไปเลย สวยงามมากๆและการกระโดดลอดห่วงแบบนี้เป็นลีลาการกระโดดที่แม่นมากหัวเนี่ยโอ้ สุดท้ายโอ้โห สุดยอดมาก คะแนนแรกเรามาลุ้นกันว่าระหว่างตัวเล็กกับตัวใหญ่ใครจะได้ต่อโอ้น้องก็ไปดูกันกระโดดมาพี่บีมจะไปได้หรือไม่ได้เข้าไปยังไงพี่บีมได้มาได้มาได้มา ไปเลยสาวน้อยของเราอีกหนึ่งรอบ กระโดดลูกบอลพร้อมแล้ว1 2 3ไปเลยค่ะพี่บีมกระโดดแตะลูกบอลกันหน่อย สุดยอดมาก และ ได้สวยสวยงามมากอ่ะพี่บีอีกหนึ่งครั้งนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปวิ่งค่ะพี่บีกับลีลาการกระโดดอีกรอบ
เตรียมตัวหลบ
สุดยอดมากท่านผู้ชมค่ะ
อุ้ยกลิ่น
ถึงก่อน
ปลา ทำไมน้องคนสุดท้ายเดินเรียบร้อยจัง
นี่นี่นี่แซงแล้วแซงแล้ว
ทำไมน้องมีเสียงแดงด้วย